สบายดีพี่น้อง <laughs> ฟ้าตะลมไวๆพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ก็มาลุยงานต่อพี่น้องก็ ตีแบบเทคาน แล้วแหละพี่น้อง ตีแบบเทคานแล้วหมดทุกห้องเลยพี่น้อง กะมื้ออื่นก็สิได้ เทเลยพี่น้องมื้ออื่น <laughs> ฟ้าตะลมขนาดพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเวียกม่วนมื้อนี้เพราะว่า มื้อนี้ลมแฮง มีลมแต่ว่ามันก็เลยบ่เมื่อยพี่น้องเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อย พี่น้องใส่ มัดเหล็กแล้วแล้วก็ตีแบบเทคานเรียบร้อยพี่น้อง แล้วไปอีกขั้นตอนหนึ่ง <laughs> ก็ตีตีแบบแล้วมาแล้วพี่น้องยังแต่ด้านข้างอีกสองอันพี่น้องอีพอซอยกันเฮ็ดพี่น้องแล้วก็อ้ายเพิ่นตีไม้แนบ เพราะสบายดี แล้วเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังอีกนี่แหละพี่น้องยังแต่ในแจนั่นกับในแจส่วนนั่นแล้วก็ส่วนนี้พี่น้องเพราะว่าเฮาตีแบบอะไรพี่น้องมันจะไป ใส่บอนได้บอนหนึ่งที่มันแบบมันบ่ละเอียดนะพี่น้องเฮาก็ไปแนบๆไม้ใส่ ลุงสบายดี <laughs> ลุงเราตีเอาไม้แนบพี่น้องเอามาแนบอันข้าง ที่ว่าแนบให้มันได้สากได้เอามาตอกมางะออกแล้วก็ตีแนบแนบไป ใกล้ใกล้ๆสิแล้วล่ะ <laughs> ซอยกันพี่น้อง สามสี่คน <laughs> ตีแบบ เอาไม้แนบพี่น้องบ่ให้เวลาเราเทคานมันจึงมันจึงบ่ตีมันจึงได้ระดับ หน้าสิบห้าเด้อพี่น้องมันคาน สิบห้าความสูงขึ้นมาก็ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดบางเทื่อก็ยี่สิบพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งไปก่อนเบิ่งตามปูนถ้าว่าเฮา เฮ็ดปูนมันโอเค มันพอมันมันอันนั้นพี่น้องเฮาก็ เสริมขึ้นไปเลยหน้าซาวเลยแต่ว่าปูนมันบ่พอเฮาก็ประมาณหน้าสิบเจ็ด สิบแปดนั่นแหละพี่น้อง เฮาเทคานสูงแห่งดี มันก็จะได้แน่นหนา มื้อนี้ สามีกับน้องอนนท์บ่ได้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้พายุเข้า มันมีลมพี่น้องพายุลมนี่แหละก็มีฝนแน่ก็ลมแน่ก็เป็นห่วงน้องอนนท์ยันน้องอนนท์บ่สำบายก็เลย ให้เพิ่นอยู่ บ้านกับแม่ แต่พ่อกุ้งลุงแล้วก็อีพ่อ พ่อพ่อกุ้งพ่อสามีมาซอยกัน สามสี่คน <laughs> ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> กับบ้านแห่งความฝันเฮาก็ ใกล้สิสำเร็จแล้วเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง สำเร็จอันแอลเด้อพี่น้องเด้อก่อแอลเด้อพี่น้องสำเร็จหมดเลยก็ยังอีก หลายฟ้าหลายปีอยู่พี่น้องหลายฟ้าหลายปี เพื่อสิสำเร็จเพราะว่าเฮาคอยเฮ็ดไปพี่น้องบ่ได้พาวบ่ได้เร่ง ก็เอาตามงบประมาณที่เฮามีเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ้าว่าฮะนะพี่น้องสมมุติว่าเฮาเงินพอซื้อปูนเฮาก็ซื้อปูนไว้เงินพอซื้อ หลังคาก็ซื้อหลังคาไว้พี่น้องค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้ก็เวลา สองโมงกว่าๆแล้วไว้พี่น้องมื้อนี้หกโมงแล้วแล้วก็สิพากันเมื่อพักผ่อนเพราะว่า เมื่อยกัน <laughs> มาแต่เช้าพี่น้อง ก็มันลมในพี่น้องเอ้ยก็ แล้วแล้วก็เมื่อพักผ่อน แล้วก็ ยังอีก ขั้นตอนหนึ่งพี่น้องอันท่านนี้ก็มาปูนไว้ก็สิมาโป้แหละพี่น้อง ก็สิมาโป้บอนใดที่มันกว้างๆก็ประบ่โดนแล้วพี่น้องประมาณชั่วโมงปลายสองชั่วโมงก็แล้วพี่น้องสิมาโป้แบบว่าแบบนี้เลยพี่น้องแบบมุงมันกว้างแบบนี้นะช่องว่างมันเป็นช่องว่างกว้างๆนะเฮาก็สิสิโป้ปูนใส่ แบบนั้นแหละพี่น้องเฮาก็สิโป้ปูนไปตามช่องว่าง ก็ประมาณอีก บ่เกิน ชั่วโมงครึ่งพี่น้องก็แล้วก็สิได้พากันกลับบ้าน พักผ่อนก็มีลมพี่น้องเอ้ย ก็รู้สึกบ่สบายตัวอยู่บ่ก็ รู้สึกร้อนๆหนาวๆแล้วคือสิเป็นไข้นี่พี่น้อง อากาศเปลี่ยน อ่า รักษาสุขภาพด้วยนะพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตลอดพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยเด้อ ปอกุ้งก็เป็นห่วงทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ อีพ่อเราโป้ปูนเด้อพี่น้อง โป้ตามช่องมัน เฮาเฮ็ดเฮือนเองเฮาก็เฮ็ดให้มันดีๆพี่น้อง <laughs> ก็ค่อยเฮ็ดไปแต่ว่าเน้นคุณภาพ <laughs> อีพอเราโป้ตามช่องเลยพี่น้อง ตามช่องนี่บ่ให้มันมีช่องโหว่นะเวลาเฮาเท มันก็สบาย มันก็สิดีกว่าเฮายัดกระสอบปูนใส่ ยัดกระสอบปูนใส่ก็ได้พี่น้องแต่ว่า มันก็บ่ดีถ้าเฮาโป้ปูนตัวนี้ใส่มันสิ ได้สากกว่าและเป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็สิแน่นสิหนากว่า หลายบ่พอมันมันเป็นช่องโหว่ หลายอยู่เนาะ โป้ไปบ่อนใดมันเป็นกว้างๆช่องกว้างๆเฮาก็โป้ใส่ไปเรื่อยๆ ก็ยังเหลืออีกเก็บงานเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็สิได้พากันกลับไปพักผ่อนมื้ออื่นก็มาลุยงานเทคานต่อพี่น้องที่พอเราเลาะเบิ่งความเรียบร้อยเฮ็ดเฮือนเองเราต้องใจเย็นๆพี่น้องเฮ็ดเอาคุณภาพบ่ได้บ่คักเราก็ต่อเติมใส่ถ้าว่าไปรับจ้างนี่ป่านนี้แล้วหมดเลยพี่น้อง <laughs> เทคงเทคานแล้วแล้วแต่ว่าอันนี้เฮ็ดเฮือนเองเน้นคุณภาพนะพี่น้องเนาะค่อยเฮ็ดค่อยไปเช็คความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดที่พอเรามาเช็คเบิ่งพอเราเฮ็ดแล้วแล้วก็มาเบิ่งบ่อนใดมันบ่คักแล้วก็เติมใส่เอาสำเร็จงานเฮามื้อนี้ตีแบบเทคานก็ถือว่าแล้วล่ะมีแต่เป็นมื้ออื่นพี่น้องสิมาเทคานก็เก็บเครื่องเก็บของกลับแหละส่วนอีพ่อกับลุงก็กลับก่อนแล้วพี่น้องบ่กุ้งก็สิกลับคือกันพี่น้องยังเก็บเครื่องเก็บของเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็สิพากันกลับเอาถือว่างานตีแบบเทคานเฮามื้อนี้ถือว่าสำเร็จพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยไปอีกหนึ่งขั้นตอนก็มื้ออื่นก็สิมาลุยแต่เช้าเทคานพี่น้องถือว่ามื้อนี้เทคานแล้วหมดเลยมื้อพี่น้องก็ต่อไปก็สิเป็นการเอาดินเข้าพี่น้องซื้อดินมาแล้วก็เข้าก็ประมาณหลายรถอยู่เพราะว่าทางหน้ามันเลิกพี่น้องทางหน้าดินมันต่ำเลยทางหน้ามันสิเลิกกว่าทางหลังด้านหลังมันประมาณห้าหกสิบเซนพี่น้องแต่ด้านหน้าเนี่ยมันเมตรกว่าสองเมตรเมตรกว่าบ่ฮอดสองเมตรพี่น้องเมตรเมตรปลายก็สิหลายรถอยู่ห้องละสองสามรถพุ่นแหละพี่น้องสิพากันกลับเก็บเครื่องเก็บของแล้วแล้วก็สิกลับพี่น้องอ้าสังเกตลมบ่นะลมแฮงคักกลับมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะน้องอนนท์รับเลยพอกลับมาน้องอนนท์รับก่อนพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
อานนท์ใช่อานนท์วะ
น้องนอนนอนแล้ว
อานนท์จ๋าเดี๋ยวให้เบิ่งน้องอนนท์พี่น้องหลับแล้ว
นอนนะพี่น้อง
นอนตลอดแล้วเว้ย
ถ้าก็นอนวงแบบวงได้หนึ่งนี่แหละ
อืมหากับน้องเดือนนึงนี่
เมื่อยลิ้นเด้
มาบ่ทัน <laughs> มื้อนี้อุตส่าห์มาตะเวนแล้วนะยังบ่ทันเพิ่นอยู่
เพิ่นมาแตะลิ้นเด้
ได้ยังกินให้มื้อนี้ตอนเที่ยง
มื้อนี้นะตอนเที่ยงนะได้อ่ะที่แม่เฮ็ดอันแกงผักขะใส่อันปลาแห้ง
อืม ยังอยู่บ่
เดี๋ยวคนนั้น
มาพี่มามาใกล้ๆมาพี่อยู่ไกลแท้ยังเข้ามา ลูกได้กินยังตอนเที่ยง
นั่นกินอันกินอัน ปิ้งซีน
อืม ตอนแรกได้กินยัง
ปิ้งซีนให้ ตอนแรกเลย ยังมันเบิ่งฉันตอนแรก
ผักข้าวเมื่อไรบอกผักข้าอยากกินแกงผักข้า
ค่ะแล้วเอ้ย
อืม แล้วไปน้องมาประทันซ้ำ
แต่ว่าป้ายังอยู่ป้า
ผมว่าบ่อยากดอกปลาอยากกินแกงผักข้าว เอาพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนพี่น้องแต่ให้สามีลาได้พี่น้องเด้อเอาสามี
เดี๋ยวจ้าพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยจ้าพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง กุ้งบลาน้องอนนท์พี่น้องแล้วก็ขอฝากช่องลูกชายน้องอนนท์รัชนนท์แล้วก็ช่องน้องสาวน้องคอนสวรรค์ เค สาม จ้าพี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อ
สบายดีพี่น้อง